สวัสดีผมชาว Unfennorkk แต่ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Mimic เกมล่าท้าผีใน Roblox กัน โอเค
ไม่
เราจะมา
เดี๋ยวมี
ใช่ เราจะมา โอเค เราดูดีๆกว่า โอเค สวัสดีครับผม Unfennorkk ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม The Mimic นะฮะ แล้วใครมันไปแอบอะไรตรงนู้น
นั่นตัวห่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยเงามืดไงพี่ เงามืด
เงามืดไง
เงามืด
โอเค
เงามืด
เงามืด
เนื่องจากมีคน request มาตั้งแต่ในสดรอบ
มันคือเงามืด
Genshin รอบนั้นแล้ว แล้วก็บวกกับว่าไม่เราเกมในช่องเราไม่ค่อยมีเกมผีเลยก็เลยอยากลองอัดกัน โอเค ไป ลองดู ไปวิธีกดเล่นกดไงอะฟิล์มพี่ไม่เคยเล่น
เออ กด
ดับเบิลยู เอ ส ดีแล้วก็กด
play
play พี่
อ๋อ
ที่นี่
แล้วกดแล้วแล้วจะเปิดไฟยังไงอะ
มึงขัดกู
กด F
อันนี้ก็เข้าเกม
กดจอนไม่ใช่เหรอวะ
เอฟเข้าเกมสิวะมึงจะกด F ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อกด F
ก็เนี่ยเปิดติดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
มึงเอาเข้าเกมก่อนสิวะไอ้เหี้ยมึงค่อยมาเปิดไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้มันไม่น่ากลัวไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วกูจะเป็นเงามืดไงไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเค
เงามืดไม่กลายเป็นสว่าง
พี่กด play แล้วกด
เงามืด
กด play กดจอยเอากดจอยโอเคอ้าวไม่เห็นมีอะไรขึ้น
จอยใช่ รอผมสร้างไว้เรื่องแค่
อ๋ออ๋อ
พวกเงามืด
โอเค นี่ไงขึ้นละ
เอ้า
กลับมาเป็นที่เดิม
สร้างแล้วงั้นมา
จอยโอเคจอยละ
เอาเงามืด
เอาเชี่ยมึง มึงกดเข้าสักทีสิเว้ยแอ่งไอ้เหี้ย
เข้ามาโอเคมาเข้า
เงามืด
กูปี๊บ
ผี คือ
โอ้มืด
คือกลัวผีหรือว่ากลัวแองเนี่ยหน้าแองมัน
น่าจะกลัวทั้งแอ่งทั้งฟิล์มอะ
ใช่ไหมเอ้า
โอเค
เอเลนเยเกอร์
รถหลอก
chap
ใช่รถหลอก
chap
เอเรนยิกอะ
chapter หนึ่งนะครับ
เออ นี่เปิดเสียงก่อน
จะต่อยมัน
เอเลน
shift shift แล้วก็หรือไม่
เยเกอร์
ทำไมผมได้กลิ่นในเลนวะ
ก็ แล้วสองทูรัน
ไอเรนกูรู้กูได้กินตุ่นมึงไว้เรนใช่
ขอคำเตือนเรื่อง
กินตูด
ไฟแล้วอ๋อจับสเกตโอเคเปิดเสียง
สแกร์ด้วยวะฮะ
โอเคเรามาถึง
มีจำสแกร์
อันนี้เรามาถึงเกม
มีเหรอไอ้โชค
ตัวเหี้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย
แล้ว เราอยู่ที่ไหนกันนี่ กด
ไอ้โชคเดี๋ยวกูตายกูลดเสียงก่อน
มาเนี่ย
เออ
อยู่ที่บ้าน
ตอนนี้ผมอยู่ใน
โรงงานปิโตรเลียมพี่
ฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ในไหนไม่รู้
เราอยู่กลางเกาะ
ปิโต
มัน
ที่นี่
เลียมแม่มึงไง
ไฟฟ้ามาก
ที่ไหน
เหี้ย
ไปไปไปนำเลยนำเลยมันไปเริ่ม
แม่ เนี่ยโชคมาชื่อ Awkwafina ไว้โชคกว้างถูกต้องเลยเนี่ยเห็นไหม
พิซซ่า
นี่เราคือคือเราอยู่ที่ไหน
อ่า อ๋อ
รัฐทุยเนี่ยไอ้โชคไม่อ่านว่ารัฐทุย
เราจะทุยโอเค
น่าจะเป็นโรงเรียนนะพี่
โรงเรียนอ่ะ เอาไปไป
ใช่
มาทางนี้เหรอ
ทางไหน
กูดิ
อ๋อกดชิปวิ่งได้
เสียงเปียก
จิ้ม
เฮ้ยประตูนี้อ๋องประตูแองประตูแอง
อืม
ไหน
นั่นคืออะไร
จะหาเปิดประตูอ๋อง
เปิดประตู
อ้าว
อ้าวเหี้ยเปิดประตูไม่ได้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
เปิดประตูได้ไหม
back door ประตูหลังไงอ๋องมึงโดนประตูหลังเนี่ย
อะไรอะซีล็อก
เข้าประตูหลังดีกว่า
อ๋อต้องเข้าประตูหลังประตูนี้มันล็อกประตูหลังอยู่ไหนเอาอยู่นู่น
ประตูหลัง คือประตูหลัง
รอผม
แอ
ชอบเข้า
ด้วย
งโดน
ทำไมผมคิดอันนั้นนะ
ประตูหลัง ชอบเข้าประตูหลังกันเหรอ
กระถาเปิดประตู
ไปเลยดิเปิดประตูเฟี้ยว
เอา
โอ้
อ้าวเหี้ยโอ้ที่นี่ดุ
เอา เอาเอาของขึ้นของมันขึ้น
ดุมากโว้ ที่นี่ดุมาก
อ้าวของของเขาขึ้นว่ะ
ของมันขึ้นของมันขึ้น
โอ้ที่นี่ดุมาก
ขึ้นขึ้น
สักลายแองอ๋อง
แองอองแองอองของขึ้นเนาะ
เฮ้ยไอ้แองไอ้อ๋องหัดหัดทำรองเท้าให้สะอาดสิว่ามึงไอ้เหี้ยรอยตีนมึงเต็มเลยเนี่ย
โอ้รองเท้า เออรองเท้าเต็มเลย
เมื่อกี้เนี่ยมันสัมผัสได้ถึงพลังงานนั่นน่ะ
อ้าว
เอาเอาเอาประตู
อ๋อ
ไอ้ไอ้ดุมากที่นี่ดุมาก
เปิดไม่ติด มาดุมาเอาเอาเปิดประตู
โอ้โอ้
โอเคเฮ้ยที่ไหนเนี่ย
อืม
ตลาดเหรอ
อะไรเนี่ย My life
อ๋อสนามกีฬา
ตีนใครเนี่ยบิ๊กฟุตใหญ่จังเลยตีนใครอะ
บาส บาส
สนามกีฬาอ๋ออยู่ไหนกันนะอ๋ออยู่นี่เหรอ
บาสเกตบอล
อ๋ออ๋อนี่รอยรอยเท้าโอเค
ครับ
ไม่ไอ้อ๋องอ๋องไอ้อ๋องประตูเนี่ยอ๋องมาตรงประตูเชื่อกูเข้าประตูดีกว่าเ
ฮะ
ไหน
ปิดประตูสู่
กระถาเปิด
เล่นน้ำ
อาเซียน
ประตู
ไหมฟิล์ม
เปิดประตู
อ้าว
ประตู
เปิดประตู
ไม่ได้ล็อกประตูล็อก
อ่าเปิดไม่ได้
อ้าวไปไม่ได้
เริ่มไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยตามตีนไปไอ้อ๋องตามรอยตีนมึงไอ้เหี้ย
ไหน ตามรอยเท้า
ตีนมึงเหรอเหี้ย
ตีนใครอะตีนอย่างใหญ่เลยบิ๊กฟุตอะ
ทำไมเท้าทำไมเท้ามันเลือดเต็มเลย
บิ๊กฟุตไอ้เหี้ยเป็นไง
บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
เพราะว่าเขาน่าจะเหยียบเข็มหมุดอะ
Pure Percussion
เขียนบุญแม่
<laughs>
เขียนบุญแม่
อะไรอ่ะสระว่ายน้ำ
เหยียบเข็มหมุด
<chuckles> ไปเหยียบเข็มหมุดก็สะดุดสะดุดตีนสะดุดตีนตัวเอง
ที่ไหนสนามกีฬาวะเนี่ยมันมีสระว่ายน้ำด้วย
โรงเรียนใช่ใช่
โรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียนเนี่ยประหยัดค่าแล้วนะเนี่ยฝนเติมให้ตลอด <chuckles>
อ๋อเฮ้ยนี่อะไร
ไอ้
อ๋อห้องทิ้ง
อ๋อง
ชี
ขยะอุ้ย
มาทำพิธีบูชายัญ
อุ้ย
ยัน
อะไรตรงนี้วะ
เจอกุญแจ
บูชายันบูชายันแอ่ง
เจอกุญแจอ๋อนี่ไงได้กุญแจครับผม
ไปตรงไหนต่อแซฟซี
โอเคไปมีถุงขยะเต็มเลยนี่อะไรอ่ะ
อ้าวไม่ใช่
แบ็คเนี่ยอะไรเนี่ยกลับไปที่ยิม
อันนี้นี่หว่า
กลับไปที่ยิมโอเคกลับไปยิมนะครับผมฟิล์มรอด้วย
ยิม แองไปโดดลงน้ำมันดีกว่าแองข้ามไป
วิ่ง
ได้ปะโดดได้ปะไม่ได้
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งเสียพี่ตู
ไม่ได้
โดดไม่ได้
นวิ่ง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 แบบพี่ตูน
รีบไปไหน
แม่แองมึงเชื่อไหมให้มึงโดดลงไปมันจะมึงจะโดนมันดึงจับดึงขาลงไปเลย
ป๋า โดนวอเตอร์สูบ
บอลบอล
อ้าว
ได้โอ้เอฟเฟกต์น้ำโอ้
โอ้
เดนโจโจ
โอ้แม่งไม่ได้
โอ
สนาม
แม่
ทำความสะอาด
ใหญ่มาก
งไม่มี
เลย
ไม่มีใครมาทำความสะอาดหน่อยเหรอวะ
สนามกว้างมาก
เออ
โอ้
เหี้ย
โรงเรียนปิด
ไอ้โฟกดูไอ้ข้างบนนั่นสิ
หัวแตกไอ้เหี้ย
มันอาจจะ
อะไรอ่ะ
แม่งสะดุดสะดุดตีนหมา
หัวแตก แม่งคนตีแบตแม่งโบ๊ะหัว
แจ
ไม่ใช่มันมีคนไม่ใช่เว้ยมันมีคนชุดบาสไปโดนไอ้
อืม
ล็อก
เหี้ยกูว่า
ไม่ใช่ตรงเนี้ย
เนี่ยไอ้อ๋องเชื่อ
อาจจะปิด
ตรงนี้อ่ะ
ไหมมีคนชุดบาสไปโดนเว้ยไอ้เหี้ย
อ๋อนี่
มันอาจจะปิดเทอมอยู่หรือเปล่า
เออ
อ๋อ
ไอ้ต้นอะไรอ่ะชมพู่เหรอ
กู
ชมพู่แม่มึง
กูแม่มึงอะ
ชมพู่ไม่ใช่
ไอ้ต้นชมพูต้นชมพู
อ๋อ
ต้นชมพู่ต้นชมพู่สีน้ำตาล
อะไรอ่ะ
ต้นชมพูเนี่ยต้น
ต้นชมพู่สีน้ำตาล
อ๋อเฮ้ยต้นไม้ซากุระเห
ชมพู
เนี่ยไม่หน้าตาเหมือนมึงเลยแอ๋ง
รอเฮ้ย อะไรอ่ะพี่มองไม่เห็น
โอ้
ไหน
โกมุโกมุโน่
อ๋อผีญี่ปุ่นเหรอ
โกโมโกโมโน
ญี่ปุ่นเหรอ
ดอกอีกันบานะ
ผี ผีญี่ปุ่นยืดยืด
ดอกอีกันบานะ
เจ้าแม่
ตัว
ไอ้เหี้ย
นาคี
ไม่ไม่เว้ยไอ้โชคมันจะแอบเข้าห้องน้ำชายเว้ยเหี้ยเนี่ย
เจ้าแม่
มึงดูดิ
นี่ไง
นาคี <chuckles>
ไปเลยพี่แซบเข้าไป
ไป
ไหน
ผมให้พี่เข้า
ไหน
ใช่พี่มึงเป็นตากล้องที่ดีแอ๋งไปไปหลอกพี่แซบเลยแอ๋งมึง
โอเคนี่อะไร
เข้าไปเลย
อ่า she like to mimic
ตูด
สมิงโก้ชอบแอบในห้องน้ำไม่ฟิล์มเชื่อกูไหม
อ่านว่าอะไรอ่ะ ลีออน
ใช่
ที่ไลท์มิ
คนพันลีออน
เลออนเอสคาเนดี
เนม
เฮ้ย
ไอ้นี่พี่พี่เอิร์ธอ่านได้พี่ต้องให้พี่เอิร์ธอ่าน
ข้างในนี่คือที่อะไร
อ่ะ
เออพี่เอิร์ธเนี่ยเราเราเอานัก Google ไป
ก็จะ เยอะ
ไหน
Google Translate นั่งขี้
ไอ้ห้องน้ำมีอะไรปะ
แอล
น่าจะมีตัวขี้อะพี่ <chuckles>
ฟิเมชั่นไงโชครู้จักเปล่าฟิเมชั่น
อืม ฉันต้องการได้ยินอะไรบางอย่าง เอลวันเน็ตยูฉันเตือน
มันบอกว่าชอบมันบอกว่าไอเตอร์มันเตือนแล้วอ่ะให้รีบหนีไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะสายเกินไป
ฉันเตือน เนี่ยมันเข้ามา
โอเค
โอ้ชิต
ปุ๊บมันบอกว่ามันเราเตือนมันเรามันเตือนเราแล้ว
ใช่ไปกันเถอะออกมาไปออกไปกันเถอะ
อ่าแล้ว ออก เฮ้ย
ไปหนีกลับบ้านเก็บกระเป๋ากลับบ้าน
เสียงอะไร
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไปกับไปกับเออเออเออ
เสียงอะไร
แม่งใครปล่อยหนูไว้ปะ
เนี่ย
เนี่ยหนูเนี่ยจี้จี้จี้หนูสกปรก
ไม่พี่ว่า คือหนูอยู่นี่พี่ว่าไม่ใช่เสียงหนูนะ
<laughs>
ไปดิแองแองรอก่อนแองต้องให้
นี่อะไร
เฮ้ยเอาเอากระเป๋ามาพันหรอ
พี่แซมนำ
กระเป๋าอุ้ยกระเป๋าไน
หยิบมา
เออ
กี้
ขโมยขโมยขโมยกระเป๋ากลับบ้าน
ใส่กระเป๋าสะพาย
ของแพงของแพง
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยเสียงใครเสียงเหี้ยแล้ววะ
อุ้ยเหี้ย
เสียงอะไรวะ
อะไรวะ
อุ้ยเหี้ย
แม่งเสียงปิกาชูเออ
สวัสดี
เสียงอะ เฮ้ยเสียงกุชชี่
ปีกาปีขา จะมีโปเกมอนนะจ๊ะ
เอาตัวเหี้ยเนี่ย
นี่เจอ
เสียงกุ
เฮ้ยกู
คี
ชชี่อยู่นี่
เจอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
อ้าวทำไมกูออกตรงนี้ไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเลย
ว้าว
ยี่เหี้ย
มาเป็นตัว
เอาไว้ดี
มันเหมือน
เลย
ครับ
โก้
อ่า
เอาเอา
เอา
เหี้ย
แอง
เอาไอ้เหี้ยแอง
เอาแองตาย
อ้าว
ไอ้แอง
แล้ว
ไอ้อ๋องแม่งโดนสูบไป
ตะโกไอ้เหี้ย
ไม่นะแอง
แล้ว
ไอ้แองแม่งดูธรณีสูบไอ้เหี้ย
เอาตัวอะไรอ่ะ
ไอ้อ๋องแม่งโดนสูบไปแล้ว
อ้าวกู กูมาเกิดที่ไหนเนี่ย
มันหน้าไม่เหมือนผีญี่ปุ่นเลย เพลงบิ้วอุ้ยอุ้ยเพลงบิ้วเพลงบิ้ว
เสียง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 นะเสียง
โอ้โหโอ้โหเพลงดังเพลงดังมากเพลงดังมาก
มาหาเราวะ ไอ้ไอ้โชคเนี่ยโอ้ยไอ้ที่นี่สแลมดังอันนี้โชคสแลมดังเชื่อกู
อะไรอ่ะตายเหรอ โอ้สแลมดังโอเคเพลงขึ้น
ดังดัง
โอ้ย believe in you โชคเนี่ย
อิมิกสิกิตาโต
เสียงมันดังมากเลยเมื่อกี้เปิดโอเคเปิดนี่เปิดเปิดแค่
กิตีไป
เนี่ย
ขีดเดียวนะ
เนี่ยไอ้โชค believe in you โชคเนี่ยเป็นไง
ไอ้นั่งเรียนไหมโฟกเรามานั่งเรียนกันเถอะ
มัน I believe believe คิโต
ฉันเชื่อในตัวนาย
I believe I'm fine
ไม่ใช่
I real
เนี่ยไอ้โชค
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอ้ย
เครื่องเขียนเหรอ
เออโรง
แต่พิมพ์เก่าๆพี่
ห้องสอบเหรอห้องสอบห้องเหมือนห้องเอาเนี่ยเหมือนห้องโสดปะ
เนี่ย โอ้ยเนี่ยไวออริจินโอ้ยไอ้เช่นนี่แม่งทำอะไรเข้าของนะเฮีย
นี่ห้องวงโย
โอ้โอ้สวัสดีครับพี่หยอง
อันนี้ห้องแสดงปะ
โอ้
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
โดนตุ๊บผักเลย
โรงเรียนปิดเทอมก็หันมาทำความสะอาดบ้างนะ
เฮ้ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโน้ตเอ้ยเดี๋ยวโน้ตนี่คือ
ไอ้กูเข้าก่อนด้วย
เอาอย่าเพิ่งไปอ๋อง
อะไร
เข้าก่อนละ
เอาอย่าเพิ่งไป
นี่โน้ตนี่คืออะไร
อ้าว
เฮ้ยถ้ามึงอ่านโน้ตนี้แล้วมึงควรรู้ไว้นะว่าอะไรนะ
คีหา
โอเคแปลหน่อยครับ
กดรวย
มึงลงมาก่อนที่จะเข้าไปเตรียมตัวให้พร้อมนะไม่รู้ว่ามึงจะได้กลับ
รองเลย
มึงเข้าไปแล้วมึงจะได้กลับออกมาจากในนี้อีกหรือเปล่า
ไม่ไป
ไอ้เหี้ยเข้าเข้าไปจะโดนอัดดากแน่นอน
ไม่เป็นไรเรามีคาถาอัญเชิญย้อนกลับมาเข้าไปเลยป่ะ
ไม่ถึงเนี่ยนะ
เจคีไม่มันบอกว่ามีกุญแจ
ไป ไม่ต้องกลัว กุญแจ
มันมีกุญแจ
มีกุญแจปะ
ก็มาแล้วไง
กุญแจอ่า
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
โดนอัดดาก
เอาเนี่ยเอา
ไม่รู้
แน่นอนเว้ย
เข้าไปเลยเหรอโอเคเข้าไป
ไปเข้าไป
มันจะวิ่งมาแล้วเอาไอ้เหี้ย
เชี่ย
เอาปิดประตู
นั่นมีตัวอะไรวิ่งมาแล้ว อ้าว
มันจะอัดดากเราไอ้สัส
เอาเอา
เปิดสิ
อัญเชิญย้อนกลับ
เอานี่ไง
กูอยู่ไหนอะ
เราวับ
เนี่ยวาร์ปแล้ววาร์ปแล้วมืดมากเลยอะไม่เห็นเลยเลย
ใช่ ต้น ต้นชมต้นชมพู่เว้ยเด่นต้นชมพู่สีชมพู
เปิดไฟฉายไงอะ
กด F
ไม่มี
กด F
อ้าวไม่ได้นี่หว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาใช่ไหม ว่า ว่ากูคนสองกูว่ากูมาคนสองนะแต่กูได้ว้าไปคนท้ายไว้เหี้ย
มันให้ให้เดินที่มืด
ไม่มีไฟ
กูว่ามันแปลก
อ่าทุกคนอยู่ไหน
อยู่นี่มันหันหลังมา เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนเองอย่าเพิ่งไปเราฟิล์มก่อนเนี่ยฟิล์มมาแล้ว
โอ้ย เนี่ยเร็วอีเทงไข่
โอเคไปกัน
ไปเลยพิมพ์วิ่งเข้าผี
แองอย่าเพิ่งแองเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเขามึง ซัดหน้าเลยเหรอ
มาเลย มาเลย
บาง
วิ่ง
มันมา
จันบางละจั
ไปเลยเหรอ
ติโอยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นบางละจัน
หน้าเลย
อ๋องไอ้อ๋องใจเย็นอ๋องอ๋องตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อง
อ๋องใจเย็นเดี๋ยวตัวตัวอะไรอ่ะอุตาแดงก่ำเลยน่ะ
อุ้ย
แต่กลับไม่ใช่มันเป็นพื้นหลังเว้ยพี่
เฮ้ยรู้ฮะ เราต้องบังให้จันไม่พิมพ์
เฮ้ยแต่ในกำด้วย
มันน้อยกว่าไง
เออมันกิน
บาเฮ้ยเฮ้ยเราลุมเราเยอะกว่า
ไปเลย
มาดิ
เราลุม
มาดิ
ลุมลุมลุมเราเยอะกว่าเราลุมเราลุม
เอาวิ่งไป มาดิกู
ไปเลย
เราลุม
มาเลยมาเลย
ต่อย
ไปเลย
อ้าว
อ้าวเหี้ย
ต่อย
เอาหายไปแล้ว
มันหนีเหี้ยแองมันกลัวเหี้ยแองนั่นอันเหี้ยกูบอกเลยมันกลัว
มันคามุยเฮีย
เอาเอาหายไป
เหี้ยแอง
ขามุย
แล้ว
ไอ้มันกลัวมันกลัวอำนาจบารมีเอาแอบ
ตัวอะไรยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้ขามุย
เงามืด
อะไรอ่ะ
เงามืด
เอเลนเย
ไอ้หนูแดง
เอาเปิดไป เอ้า
อืม
เอ้า
อืม
ที่ไหนนี่ญี่ปุ่นเหรอ เดี๋ยว
น่าจะใช่นะพี่
ปีน
จากโรงเรียนเรามาญี่ปุ่นเลยเหรอ
เอ้ยพี่แวะเข้าดีดีกว่านี่ไป
ไปเข้าอุ้ยหนังสือเฮ้ยไปซื้อมังงะกันเฮ้ย
กินราเมงไหมอะแซ่บไหม
เอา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 
พี่ผมว่าสมัยนี้ไม่มีมั้งเหรอนะ
เฮ้ยคังกุยาสมา
เฮ้ย
ไอ้
มีแหละ
ต้องมาแล้ว
กูจะเล่น Anime Fighting Simulator
แต่ไม่น่าจะใช่ แบบเนี้ย
เฮ้ยอยากไปซื้อมังงะ
มึงเร็วๆกันสิวะ
นี่อะไรอ่ะ
เรา
หานี่
เราต้องอยู่กันประมาณแบบยุคแบบคิเมซึโนะยาอิบะ
ใช่
ประมาณนี้
ใช่เหรอนี่ยุคเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่ว่าแต่บ้านเมือง
ยุคไทโชปะ
เฮ้ยฟิล์ม
ผมก็ไม่รู้แต่มันมีป้ายไฟ
กินราเมงเปล่า
จำชื่อมาแล้วล่ะ
อะนะ
โอ้โหใช่ไหมเข้ากัน
ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามัน
ผมก็ไม่รู้แต่มันมีป้ายไฟอะ
เฮ้ยร้านราเมงอุ้ยอยากกิน
ร้อนเราเหมือน
อยากกินราเมงอ่ะเอาไปไม่ได้
โอ้โอ้
เนี่ย
หนังสือเยี่ยวพี่ใช่ไป
ยุคบิดเบี้ยวไอ้เหี้ยแม่งเอาทุกอย่างมาผสมรวมกันหมดเลยเหี้ยยุคบิดเบี้ยว
ยุคปิดเปรี้ยว
<laughs> ยุคบิดเบี้ยว
แข่งโชว์แข่งวิ่ง
เฮ้ย
ยุคโอ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
แต่มัน
เคเค
โอ๊คเจอผมไหมตรงปะทะตรงสะพานมัน
คือเดียว
เอาเฮ้ยร้านหนังสือแม่งเยอะจริงๆไอ้เหี้ย
ต้องมีผีเว้ย
สภา
กูอยาก
ร้านมัง
มีผีที่ไหนแล้ว
อยู่ซอยซอย
งะอุ้ยอยาก
อ๋องมึงคิด
บ้านนี้ว่ะ
เข้าอยากอยากซื้อมังงะ
ไปเอง
อุ้ยเหี้ย
แม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตัวตัวเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรวะ
โอ้มันมีทางให้เข้าไปด้วย
อะไรอ่ะเขาวงกตเหรอ
อะไรอ่ะ
หัวใจหัวใจเต้นไม่หยุด
โอ้เขาเขาวงกตโอ้โห
เอาคีย์ฝั่งซ้ายก่อนนะใช่
อืม
หนึ่งนะ
ทางซ้าย
โอ้โห
อื
เฮ้ยเรื่องนำทางไว้ใจพี่ออกเลย
ม โอเคผมภูมิใจในตัวพี่เอิร์ธ
กดอะไรเปิดไฟมาอ๋อง
เอิร์ธ อ่า
เปิดไฟยังไง
พี่แซคลูกศิษย์โซโลหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ไป
นะ
เอ้ยตามเข้ามาตามเข้ามาเอ้ยเอ้ยเชื่อเขา
ไหนแล้ววะเราอะ
อ่ะตามไปตามไป
อันนี้
จำดีจำเดาจำเดาดักดัก
ไอ้โชคเป็น โชคเป็นโชคเป็น
ไหน
ฟิล์มพามาที่ไหนอะ
อ้าว
เราด้วย
ทางนี้ไม่ถูกต้อง
แอบผีก็แล้วผี
เนี่ยทางตัน
ไอ้ที่มันแอบเนียนป่ะ
โอ้ตันหนึ่ง
<laughs> คุย
โล
ทาง
โอ้
เลี้ยวซ้าย
ตันอะ
ตังเหม
ผมไปเลี้ยว
เอาไก่บ้านหนึ่ง
ยิงตังเหมโป้งชาติ
ซ้ายโอเค
โล
หน้าด้วย
ชาติหน้ารวยไปโชคชาติหน้ารวย อ้าวเหี้ยเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
ไหนอะไรอะ
โอ้
อะไรอะศพ
เนี่ย
มัน
เหรอ
ผี
มันโดนควัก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 อะไรออกไปเนี่ย
เฮ้ยเจอกุญแจ
แอบละ
เจอกุญแจครับเจอกุญแจสาม มันบอกกุญแจ
โอ้มาแอบ
ยังมีชาติหน้ารวย
สามโอ้โหอุ้ยเลือดเลือดสาดเลย
โอ้ my god
ไม่ใช่อัน นี้
ไอ้โฟกเราต้องขโมยผีเว้ย
มันโดนอันนี้โดน มันกำลังจะเป็นอันนี้เว้ย
อะไรอะ
ไม่ใช่ผีขโมยเราแต่เราต้องขโมยผี
ไอ้ของ มันโดนแดกเพื่อเพื่อที่จะเป็นคาคุจาเว้ยเหี้ย
โอ้
เขาว่า
อ๋อกูน
กู
มันต้องแดก
เหรอ
กู
ข้างหลังนะ
อ๋อนี่คือเราเจอกูนเหรอ
แดกแหละ
ไม่นะพี่มันเหมือนโดนโดนต่อยทะลุพุง <chuckles>
อ๋อโดนัทใช่ไหม
ยิงคิมสันนะพี่
กูกูแดกแหละ
กินกิมสัน
โดนัทไง
กูเป็น กูแบบแข็งแกร่งที่สุดในกูแล้วเว้ยกูไม่อยากโม้หรอก
นายนายคอมเมนต์ได้นะ
รายการตาเดียว
ไอ้ของเชื่อกูกลับไปเว้ย
โดนัทแฟมิลี่เนี่ย
ไปทางไหนต่อ
เชื่อกูย้อนกลับย้อนกลับไปดูแผนที่ก่อนเว้ยเชื่อกู
ต้องกลับไปดูแผนที่ไป
นี่ก็ไม่ใช่ทางกลับ
อ๋อนี่ไงเจอทางกลับแล้วเนี่ย
นี่ไง
ไม่ใช่แม่มึง
เอาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเค
เอาเอา
เปิดไฟ ไหนอะ
ใครแคปใครแคปหน้าจอนะมั่งจาเนี่ยจำแผนที่ไว้
นี่
นี่ไงเรา
เอ้ยต้องไปทางขวา
เอาจริงกันเลยนะ
นี่ไงมันเราเพิ่งไปเอากุญแจมาตรงด้านซ้ายอ่ะแล้วเราต้องไปหาทางออกต่อโอเคคร
ทางั
บ
ต้องเดิน
ขวาเดินตรง
เอา
ต้องเดิน
ไปขวาซ้ายตรงขวาขวายาว
จริงจำทางเลยละถ้าจำตอนเนี้ยได้ละ
ตรงซ้ายไปนู่นไปนี่แล้วก็ซ้ายแล้วก็
อือ
นู่นนี่นั่น
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเว้ย นี่คือการ
โอเค
ซ้ายขวา
การจี้
หลักสูตรหลักสูตร
ซ้ายขวาไป
เฮ้ยรู้แล้ว
เลยนะ โอเค
นี่คือการเดาเว้ย
โอเคไป
การเดาถูกเสมอ
เลี้ยวขวาเอ้ยเก็บวิ่งไว้เชื่อผมเก็บวิ่งไว้ก่อน
การนำสูตรกันมา เก็บวิ่งไว้ก่อนเก็บวิ่งไว้
เสียงเหี้ยอะไรข้างหลัง
อ่ะเจอเฮียอะไรนะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ อ๋อรูปรูป
แล้วก็ขวา
โอ้
ขวายาว
มันคงไม่ใช่ผีย่องเบาใช่ไหม
โอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
มันคงไม่ใช่ผีย่องเบาเนาะ
เสียงอะไร
ขวายาวแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายทางนี้ อ่าตรงไปนี่เจอละ
อ่า
ห้องแอ่งเต็นท์
ไหน
เร็วเร็ว
อ่า
โอ้วะ
รีบเข้าไป เร็วเร็วเปิดสิวะ
ฟึบ เปิดประตู
เออ
เปิด
เออ
ประตู ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้มันเราไม่เจอผีวะเฮีย
เอา
ทำไมตอนสอบกูไม่จำได้ถึงขนาดนี้เลยวะ
เอ้ากำลังจดทวิตเตอร์
เอามีผีด้วยเหรออ้าว
อ่ะอ่ะอ้าว
อ้าว
ผีไม่ล็อกเป้าเลยอ่ะอันเนี้ย
อ้าว อ๋อเอาเรามาสองแล้ว
เฮีย เนี่ยพี่อ๋องแม่งฉลาดกว่าตอนสอบอีกว่ะ
เฮ้ยอ๋อง
แม่งเขาเกลียดอันนี้ชิบหายเลยฟิ
อ๋อเฮ้ย อ๋องร้อยได้ไงเมื่อกี้ เราอยู่
ยุคพีเนเซียน
นี่เราอยู่ในวัดเหรอ
ยุคไทยแอซิกพี่
อืม
ไอ้โชคทางที่ดีอะเราคงไปทางซ้ายเว้ยเชื่อกู
ขวาลายซ้ายอัปปี
เราด้วย
งานวัด
ทางที่ทางที่ดีคือทางลาดยาง
ขวาร้ายซ้ายโคตรดี ใช่ทางลาดยางเว้ย
ทางลาดยางเหรอ
ทางลาดยาง
ใช่
พี่แซเบียที่ผมไว้
อือฮึ นี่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 อยู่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  ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันแล้วเราไปได้ไกลตาย
ไอ้
นี่เรา
คู่
ตัวเฮีย
นี่เราเปิดแค่ขีดเดียวนะพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่นี่อสูร
มันก็ดังเลย
เฮ้ย
อสูร
อสูรดีดบีวะหวัดดี
อะไร
เอา
อ้าว
อ้าว
ให้มันกลัวเรานั่นน่ะเฮียมันกลัวเรานั่นน่ะเฮีย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันดีดบิวัตหนีไปแล้วมันดีดมัน
ไอ้มันเป็นอสูรข้างข้างขึ้นชื่ออะไรวะไอ้นั่นอะ
มันดีดบิวัต สี่ปะประมาณสี่ปะสี่
ไอ้มันบอกให้ไปคุยกับ farmer
Farmer farmer อยู่ไหน
แล้ว
ฟาร์เมอร์อยู่ที่ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ฟิล์มฟิล์มฟิล์มมีอะไรนี่เนี่ย
ฟาร์มมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่นี่นี่
farmer อยู่ไหน
ไอ้อะ
อ๋ออะไรอ่ะ
อ่านไม่ออก
ไอ ซี ยูฉันมองฉันมองเห็นฉันมองแกอยู่
ไอซียู
ไม่มันจะเข้า ไอ ซี ยู
โอเคไปฟาร์มนะผม นี่บ้านอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงอ๋อง
ปี
อ๋องอยู่นี่ สำรวจบ้านนะครับว่าบ้านทรงญี่ปุ่นนะ
นี่ไง ฟาร์มเมอร์
โอเคไป โอเคไปต่อ
farmer อยู่ไหน
โอเค
นี่คุยกับ farmer
โอเคไปต่อ
โอ้สวัสดีโอ้ยนินจาไอ้เหี้ยนินจาโชค
นินจาไม่ใช่ farmer หรอกเนี่ย
นินจา
ไหนอันนี้อันนี้
เออนินจาเหี้ย
อันนี้ farmer
นินจา
เนี่ย farmer แต่ไอ้นู่นน่ะนินจาน่ะเห็นมั้ยน่ะ
ไม่ไม่ใช่นินจา เหี้ย
แพ้
<laughs> ว่าไหน
เงามืด
ไม่เห็นอะไรก่อนหน้านี้ ระวังตัวด้วยน้อง
อ่ะ
ที่ติดที่แลนด์
ชายของฉัน ไปในเมืองแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้น
น่าจะเป็นไอ้เคียนะที่โดนมิสเตอร์โดนัท
อ๋อ โดนโดนัทไปแล้ว
ไม่รู้ว่า ฉันไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนแล้วที่ฉันอยู่ที่นี่
อ๋อ
เงามืด
ลองถามนาฬิกาตัวเองอะ
เหมือนเขาส่งเหมือนเขาโดนส่งมามิตินี้ป่ะ
เออ
เดี๋ยว
ไหน
สำรวจบ้านนี้ก่อนไป
พูดถึง The World Over Heaven ประโยคเมื่อกี้ตรงนู้น
สำรวจ
ไอ ซี ไอ ซี คาเคียวอินลอย
ไอซี
คาเคียวอิน
ท่านทำอะไร
ไหน
เฮ้ยนั่น
เฮ้ยมีบันไดมีบันไดมีบันไดด้วยมีบันได
เรารู้เรารู้
เนี่ยอะไรเอ้ยกุญแจ
ท่านทำอะไรเรารู้เรารู้
นั่น
ท่าน
ไม่รู้
เงามืด
ท่านทำอะไรเราเรารู้ใครใครใครเก็บ
เฮ้ยไอ้โชคเราออกทางนี้เว้ยเชื่อกูอยู่มันมีกลไกเหี้ยอะไรเว้ยเชื่อกู
กลไกทำงาน
อะไรอ่ะ
กดกัดกับดัก
หมายโชค
น่ากลัวใช่ไหม
ทางที่ดีคือทางซ้ายเว้ยเชื่อกูไอ้เหี้ย
อืม
ไป
มา
อะไรมีซ้ายอ๋อมีแยกสอง
ทางที่ดีคือทางได้จ้ะ
คิด
ทางเหรอ
คิดคิดใหม่อีกทีไปทางขวาดีกว่าโชค
เอาไป
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปทางซ้ายให้ดูเว้ย
จะไปซ้ายหรือขวา
ไปทางซ้ายไปมือไอ้เหี้ย
แยก
อ่ะ
เอาแยกสองทางเหรอ
กูเจอรูปปั้นตัวใหญ่ๆ
ฟิล์ม เมื่ออาแปดที่หกสิบสี่ฝ่ามือ
เราไป
มา
จะ
ขวา
ดิเหี้ยกูมองมองทุกทาง
วิ่งไปเถอะ
ป๊บ
โอ้ยเหี้ย
นี่กูเหยียบด้วย
อะไรอะ รูปปั้นเหรอตัวที่แล้วใช่ไหม
ป๊บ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 
นี่ตัวอะไรอะ
เฮ้ยระวังมันวิ่งพุ่งเข้ามานะเว้ยเชื่อผม
ป๊บป๊บ ป๊บป๊บนี่ไง
มีเหรอ มีพุ่งด้วยเหรอ
ไอเกมเคียนี่ชอบทำอย่างนี้
ซูม ไอ้หยองเฮ้ยไอ้โชคกลับไปทางเดิมกันเถอะอันนี้เหี้ย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูบอกแล้วทางซ้าย
ไอ้เป็นไง เฮ้ยโชคต้องเข้าวันนี้โชคมา
มึงอย่านะมึงอย่าพุ่งมานะกูต่อยนะ
ไอ้เหี้ยกูจำได้ผีเหี้ยนี่มันฆ่ากูไอ้สัส
มึงอย่าพุ่งมานะกูต่อยนะสัตว์เลย อุ้ย เสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะ
อะไรวะ แม่งไม่ใครช็อต
ไม่มี
ครับ
เฮ้ยนี่
อ้าวไอ้
โอ้
เฮ้ยศพผู้หญิง
เหี้ยตาย
ไอ้ยมันโดนชิงเนตรวงแหวน
โอ้ย
ศพผู้หญิง
ตะเกียบปักพี่
เหยียบ
แล้วอ่องทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> อะไรอ่ะ
เหยียบทำศพ
อ้าว
นี่อะไรอ่ะหัวรูปปั้นเหรอ มันผีตัวที่เราเจอเมื่อกี้นี่เลย
ขอไลฟ์สักปี
ผมว่ามันน่าจะเป็นรูปปั้นไม้พี่ใช้กระถางไม้แน่ๆ
รูปปั้นไม้
ไอ้อ๋องนำเลยแอง
ที่เป็น
อ๋อง
น่าจะเป็นผู้หญิง
ชิกาตูด
ไอ้โชค
อาชิ
น่าจะเป็น
ไปเลย
รามะนั่นนายใช่ไหม
ไปเลยโชคไปตรงกลางไอ้โชคเอาเอ้ยคิดอีกทีหยุดก่อนโชคเชื่อกู
มวยเอาแปดทีหกสี่บิต
มึงอย่านะมึงอย่าพุ่งมานะมึงอย่าพุ่งมากูต่อยนะไม่เอานะ
หวัดดี
จ้าจ้าจ้าไอ้โชคคิดอีกที
มวยเอาแปดทีหกสิบสี่ฝ่ามือพิมพ์มาละจ้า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 เอาขยับเปล่าเนาะ
อ่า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  อาจ้าจ้าจ้า เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มัน โอ้ตัวมันเริ่ม
เอ้ยเอ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
จ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวกูว่าตัวเหี้ยนี่มันขยับได้แน่นอน
แน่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 ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย เหี้ย
ตับจังหวะ
แม่งเหลี่ยม
ตับตับ
นี้เนี่ย
เหี้ยแม่งเหลี่ยม
ตับตับ
มันไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเหี้ยนี่เหี้ยนี่
ไปแล้ว
วิ่งสับจิตจัดอยู่เซนบงเข้าสิง
ไอ้โชค ไอ้โชคหยุดก่อนช้าก่อนถ้าจอมยุทธ
อุ้ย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 นั่งมีมันมีตัวเดียวไม่ไม่
ไปแล้วไปแล้วช้าก่อนถ้าจอมยุทธถ้าไม่ได้มาเพื่อต่อสู้ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้ตัวเดียวแม่งไม่ได้มาตัวเดียวแม่งไม่ได้มาตัว
วิ่ง
สวัสดี
เรื่อยเรื่อย
เดียว
ถ้าใครจะไปทางซ้ายแล้วก็นะ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย ช้าซ้ายเว้ยโชคเชื่อกู ช้าก่อนท่านจอมยุทธข้าไม่ได้มาเพื่อต่อสู้
มึงอย่าวิ่งนะมึงอย่ามึงอย่าวิ่งนะวิ่งมากูต่อยนะ
นี่ไอ้ช้าก่อนท่านจอมยุทธของไปพักที่จุดไฟเว้ยจุดพัก
ไหน ไหนเฮ้ยจุดพักใจจุดจุดพักใจจุดพักใจนี่ได้ไฟแล้ว
จุดพักรถเว้ยเหี้ย
เออจุดพักใจแป๊บนึงชาร์จแบตเตอรี่
เนี่ยจุดพักรถเว้ย
ชาร์จแบตเตอรี่ไป
ก่อน
ไอ้เป็นพักใจตรงนู้นปะมีรูปปั้นคอย
เอ็งก็ไปสิ
ไอ้นี่ละ
เฮ้ยไอ้อ๋อง
เป็นส่วน
พักใจแล้วเหรอ
ไอ้โชค ไอ้อ๋องไอ้โชครู้หน้าที่ไอ้โชค
เมื่อแปดที่ดูสี่ฝ่ามือฟิล์ม
ในแอง มีรูปปั้น
ตรงปักเอไป
อ้าว
ถ้ามาทุบหัวออกนะเม่ง
<laughs> เม้ง
ไปไอ้ไอ้โชคมวยออก
โอ้
หัวบี้เลย
แปดทีคนทีคน
ว้า
หัวบี้เลยโป๊ะ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไอ้โชคไม่โดนกัดตายกูว่า
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยแม่งด้านหลังไอ้เหี้ย
ไปแล้วไป
มาจาก
แม่
แล้วไปแล้วไป
มาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
มาจากไหนวะ
อ่า
ใครไปปลุกมันอ่ะ
เอ้ยผมผมเกิดอยู่ไหนน่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรไกลเลยสัส
อยู่ดีๆแม่งก็มาอะไรวะ
ไอ้ฟิล์มชาร์จแบตเตอรี่ก่อนวะ
เฮ้ยมารับกูก่อน
ไอ้ตัวเหี้ยอะไร
เอาแอ่งไปอยู่นู่นแล้ว
วิ่งมาทางซ้ายไอ้แองวิ่งมาทางซ้ายไอ้แองทางซ้ายเป็นทางที่ปลอดภัย
ไม่หรอมึงโดนธรณีสูบ
คือมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ยจอพี่อ่ะมันมันมืดมืดตื้อเลย
แองวิ่งมาทางซ้ายเว้ยแองกูไม่ได้ไปรับหรอกเหี้ยให้ตายไงกูไม่ไปรับ
เออวิ่งมาทางซ้ายอ่ะวิ่งมาทางซ้ายอ่ะ
<chuckles> ให้ตายไงกูไม่ไปรับหรอกไอ้เหี้ย <chuckles>
ทางซ้ายเหรอ
โอเคไปต่อ
เฮ้ยไอ้โชค
มาครบแล้วครับไปต่อไปต่อ
ไป ไปเลยมืด
ไปละ
ไหน
นู่น
โอ้ยเพลงเพลงบิ้ว
มืด
มันไปที่รถมีฝ่ามือ
เพลงบิ้ว เฮ้ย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 ทำไมเยอะจัง
รัน มึงสู้กูไม่ได้หรอกโฟกมี
อ้าว
เป็นที่โทสิบสี่ฝ่ามือ
ไหนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วขึ้นไปได้ปะ
ไปขึ้น
ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ
ข้างล่างก่อน
ทุกคนก็ต้องเดินมาทางนี้ก่อนไว้เชื่อผม
ขึ้นได้อ๋ออ๋อขึ้น
เหยียบแม่งเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยที่แขวนเดบา
ฮ่าเจอถ้ำ
ไม่ได้อะ ไม่ได้อะขึ้นไปไม่ได้มันติด
นี่ลงถ้ำมุด
ไหน
ทางผม
ท่อไปรอด
ถ้ำไหน
เชื่อเชิญถึงร้อยตัว
มุดท่อไปรอดคือเว้ยไอ้อ๋อง
ถ้ำ
ไหนอะ อ๋อนี่ไง
อืม
ไอ้อ๋องมึงเก็บไปไปบ้านใครเนี่ยอ๋องมึงอะ
ขวาไล่ซ้ายปีไว้ซ้ายไปก่อนเถอะ
ทำแล้วเนี่ยไม่ใช่บุตรท่อ
โอ้ย ไหนอันนี้เราอยู่ในถ้ำแล้วครับ
โอ้
ทำไมเพลงมันบิ้วจัง
ถ้ำขุนนางนางนอน
แต่พอผ่านไปตรงนี้มันเหมือนเปิดกลไกอะไรบางอย่างอยู่ดีก็แหลกแป๊บหนึ่งอะ
อือ
โหลดผี
อือ
โคตรผี
อือ
เปิดประตูไม่ได้
อือ อืออืออือ
รับเปล่าวะอันนี้วาร์ป
อ๋อนี่ไงกุญแจมีกุญแจก็ไม่เปิด
นี่ นี่วาร์ป
ว้าบเหรอโอเคว้าไป
วาร์ปเนี่ย ทำไมไม่วาร์ปนี่เอสมายืนข้างๆอ้าวเหี้ยแม่ง
อ้าววาร์ปไปละ
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
ไอ้ว้าเป็นคนแรกกับคนสุดท้ายน่ากลัวสุด
ปิดประตู
โอเคมาแล้วมาแล้ว
แม่งไม่หัดทำความสะอาด
โอเค
โอ้โหทาง
เป็นไง คาดผมก่อน
เปิดประตู
โอ้โหทาง
ปิดประตูเปิดปิดเปิดปิด
หนังคลาสสิก นึกถึง นึกถึงหนังคลาสสิกเรื่องหนึ่งอะที่มันเป็นเด็กแฝดมองมองอยู่ไกลๆอะ
เปิดได้ป่าวว่าประตู
อันนึง
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
อันนึงอันนึง
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้
อ้าว มัน
ไหนไปอะไรอะหาทางออกจากโรงแรมโอเคอุ้ย
ไม่ยังไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ดีๆก็โผล่มา
แม่งสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์
เจอ
ไป
แมน
คนนอนตาล
เดอร์มอน
อะไรวะเนี่ย อะไร
โอ้โห
ช่วยเขาไหม
อะกดคุย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อาตายน่ารักมาก
มูวีแชร์ไอ้โชคนั่งตกใจบ้างไหม
วิวแชร์กระพือปีกกระพือปีกด้วยนะ
หน้าตาเหมือนไอเอิร์ธหอดชิบหายเลยเหี้ย
พร้อม
เอ้ยเหี้ย
เอ่อ
แมวแดกหัวแมวแดกหัว
แมวกินเหรอ
ไปเข้าลิฟต์เลยไม่ต้องอ่านแล้ว
ฉันได้ยินเสียงมี
เดี๋ยว
ไปโชคไปเจอ
ประมาณว่าเหมือนมันติดอยู่ที่นี่
แม่งเพลงขึ้นลิฟต์แม่งโคตรคลาสสิกอะ
ฉันจะมองไปมีผี ที่มีผีอยู่ ไม่ต้อง
โอ้โหเพลง
อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นมาคนเดียวอะขึ้นมาด้วยกันดิ
กลัวเพราะ
เอามาแล้วเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เออ
ยังไม่ไปไอ้เหี้ยกูว่ากูเข้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูว่าเราเข้าคนแรกไอ้เหี้ยเราเข้าคน
มาแล้ว มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เออ
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหทาง
แรกๆทำไมเรายังไม่ไป ทำไม
ฝั่งรถ
ยาวเลย
เราไม่วะ
เอิร์ธกำลังมาโอเคเอิร์ธมาแล้วครับ
แม่ง
โอเคไป
คิดว่า
ใครจะใครนำ
ผีหลอก
ไปโฟกนำเฮ้ยตองตานี้ต้องให้โฟกนำเว้ย
อ่ะเอ็งนำดิแอง
อาฟิล์มนำไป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 
เอ็งเป็นสัมภเว
เอ้ยเอ้ยต้อง
เฮ้ย
สีอะ
ให้โฟกนำเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย เออ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยอสูรบีวิว่า
กิ้งก่า
เฮ้ย
เฮ้ยเกลียดอะไรไปงูนะมันไม่ใช่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายปีไว้ต้องไปขวา
เฮ้ยหยุดเฮ้ยมัน มันมัน
แต่วแวว
ตัวอะไรวะ
แก๊สแก๊สแก๊ส
อสูรเหรอ
อะไรอะไรฟิล์ม
อสูรบีบิว่าพี่
อสูรนี่มันอยู่โรงแรม
อะไรฟิล์ม
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
อสูร
มันวิ่งไปแล้วมันยังวนเวียนอยู่เลย
อสูรปราสาทไร้ขอบเขตเหรอเราไปทางซ้ายก่อนไหม
วิ่งไปแล้ว
ขวาร้ายซ้ายอับปีต้องไปทางซ้าย
รอรอ
มันไปทางไหนอะพี่ตามตูดมันไป
ต้องต้องไป
ไปซ้ายก็ไม่ได้
ฮะ
ทางนู้นดิ
เฮ้ยเชือกเว้ยเดี๋ยวกูผ่าไปเว้ย
ทางนู้น ทางนี้เรามาทางนี้กันทาง ไม่ใช่ทางนี้ทางตันเหี้ยสวย
ไม่มีที่อะไร
อ้าว
อ้าว
อะไร
จิบหายแล้ว
วิ่งมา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 
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมัน
เฮ้ย
เฮ้ยจังหวะนี้
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยโบขอบคุณมากตัวโล่ตัวโล่
อ้าวเอามันวิ่งไปนู่นเอามันกลับไปแล้ว
เฮ้ยวิ่ง เฮ้ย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 กลับมาก่อนรอมันวิ่งเลยมาก่อน
ผมกดลงลิฟต์
อ๋อ
หรือพี่แม่มึงอะ
เฮ้ยกูรออยู่
เออลงลิฟต์
เฮ้ยกูรออยู่
มาผีมาแล้วเฮ้ยรอรอรอวิ่งผ่านไปกลับมาถอยมารอวิ่งผ่านไปนะ
ผีมาแล้วพี่ อุ้ยมันมาดิมันวิ่งมาดิไอ้เหี้ยมันมาดิมัน
เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวอ่ะเฮ้ยมันเลี้ยวอ่ะ
มันเลี้ยวมันเลี้ยว
เฮ้ย
ตามมาเอามาเอามาตามมา
กูเป็นเงามืดอยู่ในกูเนี่ย
เอาตามมาตามมามันมันเคาะตามห้องมันเคาะตามห้อง
สับตีแตกสับตีแตกสับตีแตกแล้วไปแล้ววิวเซนบอลเข้าสิงไปแล้วไปแล้วจ้า
เดี๋ยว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 
ไปแล้วจ้า โอเค stamina หมด
ขวาซ้ายปีซ้ายเหมือนกันแหละ
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง stamina หมดชาร์จก่อนชาร์จก่อน
โอเคกูรอตรงนี้โคตรนานเลย
เดินธรรมดาพี่เดินธรรมดา
เฮ้ยมีลิฟต์มีลิฟต์มีลิฟต์
เดินธรรมดาให้เร็วที่สุดมัน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูอีกแม่มึงไงเหี้ย
เดี๋ยวมันมา
เสียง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 
กูขึ้นลิฟต์ได้โชคนี่กูหนีมาแล้ว
เขาขึ้นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสียงเสียงมันไล่เสียงมันไล่มามันโอ้เก็บมันนี่ก่อน
ปิดปิด
ลิฟลิฟลิฟ
ขึ้น ขึ้นหนีแล้ว
ลิฟเสียงมันมาแล้วเสียงกด
แม่มึง
ลิฟ
ลิฟลิฟลิฟ
ไอชิวะไอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
ลิฟ ลิฟเอาขึ้นแล้วโอเคไปแล้ว
ถ้าผมไม่ไปอย่าทิ้งผมเออเลยกอดคอเด้อ
ชุบ
มันมาทีละคนแน่เลย โอ้โ
เออกอดคอกัน
โอ้
ห
เออ
เฮ้ยลิฟต์แม่งขึ้นได้ที
ตายจริง
โอ้โหเห็นแล้วขาอ่อน
ละคนเอ้ยพวกไปก่อน
ไอโชคไอโชคกันร้อนมากไอ้เหี้ย
ไม่
ร้อนเราจะสุด
โชคเราพี่คือเราเพียร์กับเมื่อกี้
มา
เราต้องไปตรงไหนก่อนนะ
ได้ละ มือแผนที่เราขาอ่อนเลย
มันมีคาถาไล่ผีอยู่นะเว้ย
คือ
กระตาผม
ที่เชียง
ตรง
ไม่เ
ทางที่
ไปซ้ายซ้าย
ป็นขีด
ไป
ขวา
นอนผีจีน
ตรง
มาลองเลย
ตามมา
ไปด้วยกันได้ไปด้วยกันแล้วเราจะไปด้วยไกลถ้าเราไปด้วยกันเว้ยเออเชื่อกู
โอเคไป
เราจะไปได้ไกลถ้าเรามีมอไซค์มา
โอเคแม่งไม่ทำความสะอาดเลยเหรอโรงแรม
ซ้าย
เอาพนักงานจ้างไม่ได้พี่โควิด
แล้วก็ขวา
เพราะว่าพนักงานที่ไหนก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ
<laughs>
แล้วก็ซ้าย
อ่องไปไหนแล้วไม่เห็นอ่องเลยเนี่ย
มาทางนี้
อ่ะ ทางไหนซ้ายหรือขวา
เฮ้ยหันไปทางขวา
ซ้ายแล้วก็ขวา
ทางขวาแหลกผีโหลด
โอ้
แล้วไปทางไหนต่อวะกูลืมกูไม่ได้จำ
หายละ
ตรงเชื่อกูอ๋อง
อ่ะ
ไปทางไหน
ทางตรงไปทางที่ดีที่สุดเว้ย
ทางตรงเป็นทางที่ดีที่สุด
แต่เราเพิ่งมาทางขวา
ทางไหน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เวยละ
เฮ้ยมึงเห็นตัวเหี้ยอะไรผ่านข้างหน้าวะเอิร์ธมึงเห็นเหมือนกูไหม
อะไรอ่ะ
เห็นเหมือนกันไม่พี่หนึ่ง
เหมือนกู
พี่ไม่เห็น
เฮ้ยรอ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 มาทางโผล่ทางสักทาง ใครก็ดูฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้น
ไม่ดูแอบ
ดูเราฝั่งเลยดูสี่ทิศ
เดี๋ยวข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ต้องเบิกเนตรต้องเบิกเนตรดีๆแล้วอ่ะตอนนี้แม่งมืดมาก
วิ่งมาวิ่งตรงมาตรงมา
เฮ้ย
มาแล้วมันมาแล้วสไปเดอร์แมนโอ้
ตัวเหี้ยมันตัวเหี้ย โอ้โหตัวขาวๆเมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
สไปเดอร์แมนพี่
ตัวแมนเหรอ
ขวา
สไปเดอร์แมน
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ย
Ultimate Spider Monkey
อยากเป็น
ยูเซนโบ
สปีเดอร์มัน
สไปเดอร์แมน
ยูเซนโบไปแล้ว ยูเซนโบ
โอเคสวย very good
อ้าวกูจบ
อ้าว เอาเหี้ย
อ้าว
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 อ้าวจบแล้ว
อ้าว
พูดนะครับพี่น้อง
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
อ้าว
ไม่เอาไม่เหยียบหัวแตกเอา
อ้าว
มันไม่คายฟิล์มนะ
อ๋อเป็นทางตันที่น่าที่เราวิ่งไปทางนั้นอะ
โอ้โหอิ่มเลยแม่งอิ่มเลย
อิ่มเลยมันอิ่มแล้วพี่
ไอ้อ๋องเมื่อกี้กูแล้วไอ้อ๋องมึงเห็นป่ะไอ้ทางตันไอ้เหี้ย
เออเรา
ต้องไปทางซ้ายไอ้สัตว์เรามา
เราต้องไปซ้าย
ใครมันพานะ
ซ้ายขวาตรงซ้ายแล้วก็ตรง
ทางมึงแก้ทางเดิมได้เว้ยแต่เราแค่ต้อง safe หน่อย
อืม
อ่ะเราต้องเดินธรรมดาไป เดินช้าๆแต่พวกแม่งรีบชิบหาย
เดินก่อนมา
ไป
ช้าๆวิ่งก่อนนำหน้าแล้ว
ไอ้โชคเดินตามหลังไอ้โชค
ปีว่ากัสมินโก
ไอ้พวก ผีมันชอบเอาข้างหลังนะไอ้พวก
โอเคไปกัน
พวกต้องเดินข้างหน้าแล้วล่ะว่ะ
แต่ไอเกมห้า
ว่ามันจำสแกร์หน้านะ
ไอเกมห้านี่เข้านะครับ เน้นๆ
ไปไปไปค่อยๆเดินไปนะครับ
สถานการณ์เงียบๆแบบนี้
อ่า
มันเครียดนะครับ
อืม
เงียบเหลือเกิน
นั่น
เดิน
ตอนนี้ผม
ผีเพิ่งเดิน
ไปแล้วเดินไปแล้วเดินเดินไปแล้ว
อ๋อมันวิ่งมันเมื่อกี้มือผ่าน
ผ่านหน้าเรา
รอรอรอ รอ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 จังหวะ
ตอนนี้ผมรู้สึกหวั่นไหว
ไปนะ
ในใจผมหวั่นกลัว
วิ่งเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ผมกลัวมาก
เลี้ยวซ้ายมา
เราด้วยเราด้วยเราด้วย
แล้วเลี้ยวขวา
เฮ้ยเราด้วยเราด้วยเราด้วย
นี่
ผมรอพี่แซฟอยู่
เอา แล้วทำไมเรามาสามคนวะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาผีมันมาเอาไม่ใช่
อันนี้วิ่งมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ตรงไป ตรงยาวประมาณเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเสียงเหี้ยมา
เหี้ย
ไอ้แม่จำสแกร์หน้าพอดีโอ้โห
เหี้ยมันมามันมามัน มัน
มันเอาจริงเมื่อกี้เราไม่ใช่คนเลี้ยวซ้ายเว้ยเราคนตรงไปเว้ย
มัน
เออ
เหี้ย
เราควรตรงไปแต่เลี้ยวซ้ายของกูมัน
เฮ้ยเออวิ่งมาแล้วหลัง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 วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้มันจุด
กลับไปก่อนกลับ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 ก่อน
safe zone
ไอแอ่ง
เร็ว
เลย
ไอแอ่งมาพี่
โอ้ยเหี้ย
นี่ safe zone ทาง safe zone
อะไรพี่
วิ่งชนหน้าวิ่งชนหน้าแทะเลย
ทางนี้ safe zone แล้วมา
เมื่อกี้วิ่งชนแทะเลยเมื่อกี้
มา
โอเคไป
พี่เห็นผีมั้งวะ
เห็นแล้วเมื่อกี้มันวิ่งมาเมื่อกี้
อันนั้นผมไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ตัวขาว
ไอ้อ๋องรอก่อน
ตัวขาวมา
รอผีรอเห็นรอเห็นผีก่อน
นั่นไงมันไปแล้วน่ะ
เหี้ย
รอจังหวะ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 รอ
เฮ้ยเราต้องตรงไปเว้ยเราต้องตาม
โอเครอรอรอ
จังหวะดีๆ
เราต้องตามดักผีเว้ยเมื่อกี้ผีมันวนมาทางนู้นอะ
ไปวิ่งมาแล้ว
เรา เราต้องวิ่งตามดัก
นี่ในใจผมสั่นไหว
โอเคไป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 
รีบวิ่งนะรีบวิ่งนะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเนี่ย สับตีนเกียร์แตกแล้ว
ตรง
ตรง
ตรงไหม
ซ้าย
ตรงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
เดินมาตรงเนี้ย
ซ้ายตรงแล้วก็ซ้ายใช่ปะ
เฮ้ย เอสจะไม่น่าจะหมด
เดินเดินเดิน
โอเค
วิ่งใช่ใช่
เดินเดิน
โอเคชาร์จชาร์จชาร์จ
ขนาดไป safe zone ป่ะฟิล์ม
safe zone safe zone
โอเคตรงนี้ safe zone ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็ตรงยาวเลย
ชาร์จก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวตัวผีให้
ถ้ามีแค่เดียวเดียวเลยนะ
โอเคโอเคเต็มละ
อ่ะเดินตรง
ยังไม่เต็ม
เอ้ยเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋องอ๋อง
อ๋ออ๋องใจเย็นก่อนอ๋อง
เอาซอยข้างหน้าเอาซอยข้างหน้านี้เอาซอยซอยหนึ่งซอยหนึ่ง
เออเราต้องเดินตรงไปเลยฟิล์มตรงแล้วขวาแล้วก็ตรงแล้วขวาตรงขวา ตามทางได้
ไม่จะเจอดิ
เฮ้ย
ถ้าเจอต้องเลี้ยวขวา
มาลองเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เหี้ย
เฮียเอาตรงนี้ safe zone safe zone พี่ต้องเข้ามาทางนี้
เข้าดิเข้า
ไม่ทันแล้วพี่แม่งแม่งตามพี่มัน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 ตามพี่
โอเคแท็บเป็นไปนู่นแล้ว
ทำอะไรอ๋องคุยหน่อย
มันตามพี่มันตามพี่อยู่มันตามมัน
มีคนหนึ่งเปิดประตูทุกคนจะว้าไปหาศัตรู
มันตามหลังพี่มันตามหลังพี่อยู่ไอ้มันตามไม่ได้จะหมดอ้า
ถ้ามีคนหนึ่งไปหาประตูอะ ไม่เป็นไรพี่รอไว้ให้มากที่สุดเพราะมันถ้ามันจะวาร์ปทุกคนไปหาประตูพี่ถ้าคนเข้าประตูหนึ่งคนอะ
ขวา ซ้าย
โอเค
ขวา ตรง
โอเคโอเคแล้วพี่พี่เสือกวิ่งมาไง โอเคตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วครับ
นี่ stamina มีเท่าไหร่ต้องวิ่งมาให้หมด
ต้องกลับไปหาก่อนวันหนึ่งนะรอที่ safe zone ตรงนั้นก่อนนะ
warp ละ
เฮ้ย
warp ละ warp ละ
โอเครอ
มันจะวาร์ปทุกคนพี่มันจะวาร์ปทุกคน
อ่ะโอเค โอเครอด ฟิว
เป็นข้อสอบ
บทที่สามนะครับผมไม่ใช่ดิ
เอิร์ธ
chapter chapter หนึ่ง
แปล
ครึ่งสามนะครับ
อ่านไม่ทัน
นานยิ่งหายเลย
Escape the hotel and
เราคิดว่าเราจะออกได้จากผีตัวนั้นแต่ แต่มัน
โอ้ชิต
อ๋อ
โอ้
อ้าว
อ้าว
อ๋อมันยังไม่จบ
อ๋อนี่ไง
อ๋ออันนี้
อีกเหรอวะ
อ๋อคือเมื่อกี้ทางออกคือทางออกเมื่อกี้คือเราขึ้นลิฟต์ใช่ไหม
อันนี้ ใช่
อ๋อ
เอ
อ๋อนี่คือรอบๆ
นี่ไอ้เหี้ยปิดเสียงก่อน
อ
เราโดนอาณาเขตหรือเราโดนอ่านจันทราอยู่เนี่ย
เกมเฮียนี่มันนานนะวะ
อาจจะชานิรันดร์
เนตจันทานิรันดร์เหรอซากุระเต็มเลย
แวร์ แวร์แอมฉันอยู่ที่ไหน
พี่มันคือต้นชมพู
ฉัน ฉันอยู่ที่ไหนอุ๊ย
อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮียนะ
เสียง
ก็ซิล่าเหรอ
ก็อดซิลล่าแม่มึง
เสื้อแม่มึงเนี่ย
หรือว่าทีเล็กวะ
ไม่ใช่
ถ้าก็อดซิลล่ามันง่ำหัวมันไม่เราโฟก
เฮ้ย
มันไม่มาหลอกหลอนมือนี่หรอก
หืม
อ่าจบละ
จบแล้ว
อ่าจบ chapter
End of
อ
แรกนะ
chapter
่า
จบแล้ว
ปลอดภัย
อ่า
เหนียวมืด
โอเค
มืดมาก
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ The Mimic part แรกนะครับผม chapter แรกนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็เดี๋ยว chapter สองมาเร็วๆนี้แน่ๆแน่นอนนะครับผมเพราะว่า มันเกมมันก็ทำมาดีนะ ทำมาดีทำมาดีทำมาดีก็สนุกดีแล้วก็แล้วก็
เป็นแค่พลัง
<laughs> ก็ก็ว่าอยู่หาไปไหนแม่งอยู่นี่โอเคก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม adios จ้ามีใครฝากมีใครมีมีใครฝากบอกคุณผู้ชมไหม
ไม่
อย่าลืมไปแบนช่องนั้นล่ะ
แค่
<laughs> มันมันเจ็บ
แค่ report report เลย
เออ
report report
เออ report
โอเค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 
พี่ปอ